สวัสดีครับ หลังจาก คลิปที่แล้วนี่น่าจะประมาณ 2 วันแล้วที่ไม่ได้จับ เพราะว่า โอ้ยคลิปที่แล้วโดนไปหนักมากกับ ตัว Savage Beast Fire ตรงนี้เลย <sighs> ไป วันนี้เราไป ล้างแค้นมันดีกว่า เริ่มรู้สึกว่ามันกำเริบเสิบสานมากเกินไปละ ไป ความจริงก็อยากข้ามตรงนี้ไปนะ มันก็ง่ายอยู่อะถ้าข้ามตรงนี้ไปแต่ เสียดายเม็ดแดง เพราะว่าอยากเก็บได้ครบ500เฮ้ย ไม่ดีละ ไม่ดีละ โอ้ย ทำไมเปิดมาแล้วมันซวยจัง ไปแต่เราจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจเดิม เราจะไปเก็บ ซาเวจให้ได้ มา แต่ขอเติมเลือดก่อนนะ 500แล้วว่า 500แล้วว่า เม็ดแดงนี่กลับมาเท่าเดิมแล้ว มา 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 ไอ้ไงมา โอ้โห มา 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 ตัวอะไร มา มา เออ เอาอีก โอ้โห เออ แต่ไม่ได้ตีอ่ะ เออ เออ เอาวะ เอาวะ เอาอีกวะ เออ เออ เอาวะ เฮ้ย เอาวะ เอาวะ โห โอเค เฮ้ย หุยดีนะ อมตะอยู่ เออ มา โอ้ย อืม มา โอ้ย <laughs> มา เออ เอาอีก มาอีกวะ โอ้โหย โอ้ย มันจะยากอะไรขนาดนั้นจ๊ะ มา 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 โอเค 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 ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก ขอบคุณมาก ไอตัวเล็ก นี่แหละ นรกของจริง เออโหสวยว่ะ สวยว่ะ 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 เออ เออ เอาวะ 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 เอา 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 จบสักทีเถอะ โอ้ยวันนี้เทคเดียวผ่านเลย ผ่านแล้ว ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ยไม่รู้ต้องด้วยความรู้สึกแบบไหนเลย ไหวไหมลูกฮอร์เน็ตไหวไหม โอ้ยหน้าบานตอนนี้ Born of the Crest of Beast Cheer for the Beast Savage Slash เป็นการฟันรูปแบบใหม่เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันคือบอสแค่เป็นทางเลือกอะ อ๋อ ว้าว เดี๋ยวนะ มันแลกกับอะไรเหรอ มันแลกกับ อันไหนเหรอ อันนี้ sprint Spoon Fragment อ๋อ ใช่เหรอ ไม่เข้าใจแฮะ โอ้โห มันมีลึกกว่านี้อีกเหรอ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นรูปแบบการตีใช่ไหม อ๋อ โอเค เดี๋ยว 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 ขออนุญาต อ๋อ ยังได้อยู่ โอ้ มันเป็นแค่บอส option อ๋อ ตีแล้วดูดเลือดเหรอ โอ้ย ตีแล้วดูดเลือดเหรอ อ๋อ เราเข้าไม่ได้แล้ว อ๋อ มันเป็นแค่บอสทางเลือก โอเค อะ ถ้าอย่างนั้นจุดที่เราต้องไปต่อไปก็คือ ตรงนี้ โอ้แล้วมัน อ๋อ ใช่ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราสามารถลอยขึ้นไปได้ ตอนแรกนึกว่าจะต้องนั่งกระโดดอยู่ โอเค อ่าฮะ เอ๊ะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องลอง เราต้องติดอาวุธเสริมใหม่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คือสตรอมที่ฟันรอบตัว เดี๋ยวนะ อันนี้มีสล็อตสีฟ้า แดง เหลือง แล้วบีสล่ะ มีแต่สีแดงเหรอ โอ้ก็คือเหมาะเอาไว้ตีล้วนๆเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นลองดูก่อน มาสิ มาสิ แล้วเราจะขึ้นไปยังไง อันนี้มีทางลับอยู่ โอ้โห ยี่แล้วเลือดไม่มีด้วย ไม่สู้ใช่ไหมอะ โอเค ไม่สู้ ขอบคุณมาก ฮะ ขออภัยค่ะท่าน ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถเข้าใจภาษาแมลงส่วนใหญ่ได้ แต่ถ้อยคำที่ท่านพูดออกมา ข้าไม่คุ้นเคย คุยกันไม่รู้เรื่องเหรอ สิ่งของเหล่านี้ที่ท่านได้เก็บรวบรวมมา เป็นสินค้าของพวกเหล่านักรบ ท่านต้องการแลกเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรบ้างอ่ะ ดาบ ไม่เอาอ่ะ ต้องการ500ก่อนน่ะ ขอโทษนะ อ๋อ โอเค สรุปก็คือตรงนี้ คืองี้ โอ้ย โอ้โห เมื่อกี้ภาพตัด ก็คือหลังจากที่เราคุยไอ้นั่นแล้วอ่ะ ไอ้ตัวทางลับด้านซ้ายบนใช่ไหม น่าจะถึงตรงนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เรามีโรซารี่พอประคำอ่ะ เม็ดแดงอ่ะ พอที่จะซื้อ Simple Key แล้วผมก็ไปซื้อมาแล้ว แต่เกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้แล้วมันไม่อัดตอนนั้น เพราะงั้นก็เลย อ๋อ แต่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ มีแค่นี้แหละ ซื้อ Simple Key แล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าที่ใช้อ่ะคือที่ไหน ถ้าจำไม่ผิดนะ ทั้งหมดมีเท่ามี ที่ไม่ได้อัดไว้อะอัดไว้แหละแต่มันไม่รู้เป็นอะไรมันได้เท่านี้ มันไม่มีภาพช่วงนั้น เพราะงั้นก็ ที่จำได้นะที่จำได้จุดหนึ่งเลย น่าจะเป็นข้างล่างเนี่ย ตรงนี้หรือเปล่า Deep Dog คือจุดหนึ่ง แล้วโอ ไอ้นั่นอะโอเกตอะคือตรงไหนแล้ววะ ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้างั้นเราไปดูตรงของมอสก่อนดีกว่า มอสกรอตโต ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นที่ข้ามฟากไปฝั่งนู้น โอเคแล้วเราก็ วิ่งไปเลย เราสู้ไม่ได้ใช่ไหม เสียดายจัง หรือว่าเรายังสู้ไม่ได้มากกว่า ใช่ไหม เออใช้แล้วหมดไปไหมอะ แต่ก็ต้องใช้อะนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน โอ้โหจริงด้วยใช้แล้วหมดไป โอเคทำอะไรไม่ได้แล้วไปเถอะ เวิร์มเวย์ ทางรถด่วน อุ้ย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  อะไรวะเนี่ย โอ้ยตกใจหมดอะไร คือ เราสามารถทำ เราไม่น่าทำอะไรได้เนอะ ถ้างั้นก็ไปดีกว่า ไป ไป โอ้ ทำไมมันดูลำบากลำบาก โอ้ย ซ้ายก็มีขวาก็มี ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถึงอ่ะ ตรงนี้ไม่ถึง โอเค ไม่ถึง มันคืออะไรวะ ทำไมมันโดนต้องสองหลอดอ่ะ หนอนกัดเหรอ คือ โอ้ย อุ๊ย โอ้โห อย่าบอกนะว่ามันขโมยหลอดแบตเตอรี่อ่ะ จริงปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันขโมยหลอดแบตเตอรี่เหรอ โอ้โห <laughs> โอ้ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว part หน้าเราไปลุย Worm Ways กันดีกว่า โอ้ยแค่ไอ้ ซาเวดนั่นก็ โอ้แต่ดีนะที่รอบนี้ผ่านในครั้งเดียว โอเค ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ